5 โรคตาที่พบบ่อยในผู้สูงอายุ อันดับหนึ่งนะครับที่พบบ่อยที่สุดคือโรคภาวะสายตายาวตามอายุนะครับเป็นเพราะความเสื่อมของร่างกายเราของเลนส์ในลูกตาและของกล้ามเนื้อที่ปรับโฟกัสของตามันเสื่อมลงตามอายุ ต้องใช้เวลาในการปรับตัว อันดับ 2 โรคต้อกระจก ก็คือภาวะเลนส์ในลูกตามันมีความขุ่นมัว เห็นภาพซ้อนหรือว่าขับรถกลางคืนแสงไฟที่สวนมาทำให้เห็นจ้ามากขึ้น อันดับที่ 3 ที่เจอบ่อยเรียกว่าภัยเงียบอีกอันหนึ่งก็คือโรคต้อหิน อาการเริ่มต้นเนี่ยต้องเป็นเยอะๆเลยถึงจะมีลานสายตาแคบลงนะครับให้อย่าเดินเตะนู่นเตะนี่เพราะข้างๆเนี่ยเขามองไม่เห็นเขาเห็นแต่ตรงกลาง 2 โรคสุดท้ายนะครับโรคจอประสาทตาเสื่อมจากอายุ ก็จะมีความเสื่อมของศูนย์กลางของการมองเห็นของลูกตาที่จอประสาทตานะครับคนไข้อาจจะเริ่มต้นด้วยการมองเห็นภาพบิดเบี้ยวตรงกลาง ถ้าทิ้งไว้จนเป็นหนักๆแล้วเนี่ยก็จะไม่สามารถกลับคืนมาเป็นปกติได้ อันดับสุดท้ายที่เจอบ่อยโรคเบาหวานขึ้นจอประสาทตานะครับโรคที่รักษาได้ยากถ้าหากว่าปล่อยไว้จนเป็นมากๆ 5 โรคต่างๆ ที่กล่าวไปแล้วเกิดจากความเสื่อมของร่างกายตามอายุนะครับเป็นโรคที่เราสามารถป้องกันไว้ก่อนได้ รักษาแต่เนิ่นทั้งหมดเนี่ยก็ทำให้การมองเห็นของเราสามารถอยู่กับเราได้ตลอดชีวิตครับ